สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ที่เห็นเป็นถนนเลียบชายฝั่งนะครับ แล้วก็เป็นหาดหน้าเมืองระยองนะครับ ตรงนี้จะอยู่แถวๆปากน้ำระยองนะครับ ทางเข้าที่เป็น มีเรือมีอะไรต่างๆนะครับ อยู่ระหว่าง หาดแม่ลำพึงกับทางนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ก็ จุดนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่ามีแนวโขดหิน ที่เป็นโขดหินทำเทียมนะครับ เป็นแนวหินกันคลื่น ครับที่ ไม่มี ในที่อื่นนะครับ ก็เห็นไกลๆนะครับ ก็จะเป็นแนวโขดหิน เอามากันคลื่นเซาะฝั่งนะครับ ก็ดูแล้วแปลกตาทีเดียวครับ ก็เก็บภาพมาให้ดูครับสำหรับหลายคนที่ไปเที่ยวระยอง แล้วก็ไม่ได้ผ่านมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าผ่านมาก็คงต้องตั้งใจมาจริงๆนะตรงถนนเลียบชายฝั่งตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นแนวหินขนาดใหญ่ที่เทไว้กันคลื่นนะครับ กันคลื่นเซาะฝั่งครับ ก็โดยมากก็ไปหาดแม่ลำพึงไปบ้านเพไปเสม็ดหรือว่าไปเที่ยวที่อื่นของจังหวัดระยองสมดครับ เห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นหาดทราย แต่ว่าก็จะมี ปัญหาอย่างเดียวปัญหาอย่างหนึ่งของ อ่าวไทยก็คือว่ามีแม่น้ำสาขาลงมาเยอะนะครับ แล้วก็มีขยะมากับแม่น้ำเยอะครับ แล้วก็ขยะพวกนี้เนี่ยก็มาเกยหาดอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีปัญหากัดเซาะทางระยองเขาก็เลยตั้ง ทำแนวกันคลื่นเอาไว้นะครับ เป็นก้อนหินอย่างที่เห็นนะฮะถ้ามองจาก อาคารสูงหรือว่ามองจาก ด้านบนเนี่ยจะเห็นแนวกันคลื่นเนี่ยมีตลอดเส้นทางของหาดนี้นะครับ ก็มีหลายคนออกมานั่งเล่นมา บางคนก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มานั่งเล่นเดินเล่นนะครับ ช่วงเย็นๆ หรือว่าบางคนก็มาตกปลานะครับ นี่ครับมีเด็กๆออกไปเดินเล่นครับ ก็เป็นแนวหินขนาดใหญ่ทีเดียวครับ ที่แถวปากน้ำระยองครับ จังหวัดระยองครับผม